สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับที่นี่ครูเป้งศรี
Channel
channel วันนี้นะครับเราสองคนก็มากันที่
สุขใจแลนด์นะคะ
ครับผมที่สุขใจแลนด์นะครับ สไตล์ก็จะเป็นแบบ ธรรมชาติ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่ซุ้มแล้วนะครับ ตอนนี้อาหารก็
พร้อมแล้วนะคะ
มีเมนูอะไรบ้างครับคุณปุ้มครับ
มีส้มตำนะคะ มีปลาช่อนเผานะคะ มีหอยนาต้ม มีน้ำจิ้มรสเด็ด
มีไก่
ใต้น้ำค่ะ
แต่น้ำข้าวเหนียว
ดอกอัญชันนะคะ
ดอกอัญชันห่อด้วย ใบตองนะครับนี่
ใบตองมีแล้วก็มีข้าวสวยด้วยค่ะ ข้าวสวย
มีข้าวสวยด้วยนะครับ และ
ก้อยไข่มดแดงค่ะ
ยำ หรือยำไข่มดแดงนั่นเองนะครับ มีผักครับ ผักสลัดผักกระเดาผักกาดหิน นะครับ
ใบมะกอก
ขนมจีน ขนมเส้นนะครับ หอยนาหรือหอยจูบนะครับ ไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปกินกันเลยครับพี่น้องลุยเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยว อีกสักหน่อยนะครับ ขออนุญาตไปจัดการกับอาหารเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมนะครับ ว่าสุขใจแลนด์บรรยากาศ และแปลงผักแปลงเกษตรเป็นยังไงบ้างนะครับ
อุตส่าห์ใช้ชีวิต ฝึกลบเรื่องสองเฮา ความหักในวันเก่าๆ ก็ตามมาเศร้าอีกครั้ง กำลังสิลืม กับอดีตห้อยหากพัง
ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็เดินชมมารอบๆนะคะที่สุขใจแลนด์นะคะ
อายเสียน้ำตาบ่อยครั้ง
ตอนนี้ก็พักเหนื่อย
น้องยัง
มาดื่มน้ำนะคะ
กลับมาซ้ำ
มีน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพด้วยนะคะท่านผู้ชม
เติม
ตอนนี้ก็คุณปุ้ยก็มาสั่ง น้ำมะพร้าวปั่นนะคะ สดๆเลยค่ะ
ทุ่มเทใจหัก
อันนี้คืออะไรคะ จำบะเมนูจำบะนะคะท่านผู้ชม
แต่บ่มีน้องเคียงข้าง
เป็นอะไรคะ
ยอมรับว่าทุกห้อยก้าวย่าง
อ๋อของหวานคือน้ำแข็งใสนะคะถ้วยใหญ่มากเลยค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
ตัดใจลืมน้องบ่ได้ดอกเด้ อ นี้เจ็บมารักษา น้องก็ยังตามหาจนเจอ ให้เฝ้ากลับไปซะเด้อถ้าคำว่าพอบ่มีในใจ กลับมาเฮ็ดหยัง ถ้าใจน้องยังหักเขา ตำแหน่งคนหักชั่วคราวคันเวลาเหงา อ้ายเฮ็ดบ่ได้ กลับมาไม่เก่าคนที่ต้องเจ็บต้องเศร้าแม่นไผ รู้โตนแน่ถ้ามีหัวใจอย่าเห็นคนหักน้อง เป็นของตายเล่น อุตส่าห์ใช้ชีวิต ลบน้องจากความทรงจำสิ่งที่อยากลืมกับยำนี่ความหัก เน่าเน่าบ่เว้น หักแห้งสำใดกะหาความจริงใจ จากน้องบ่เห็น พอแล้วอายบ่อยากเป็นของเล่นผู้ใดแค่น้องตัวว่าหัก กลับมาเฮ็ดหยัง ถ้าใจน้องยังหักเขา ตำแหน่งคนหักชั่วคราวคันเวลาเหงา อ้ายเฮ็ดบ่ได้ กลับมาไม่เก่าคนที่ต้องเจ็บ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะที่สุขใจแลนด์เป็นไงกันบ้างคะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่นี่นะคะอาหารอร่อยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ครูปุ้มปุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอชมกันคลิปหน้านะคะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย